เอาละครับก็กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะฮะกันใน Server MC Cosmo นั่นเองนะครับหลังจาก เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยออกไปนะครับผมก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับ Skywars นะครับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็จะมา รีวิวต่อนะครับจะรีวิวให้ครบเลยนะครับทั้งสร้างบ้านสร้างแมปนะฮะ อะไร <laughs> นะครับก็วันนี้เราก็จะมาเสนอกันใน โหมดคิด PVP Portal นั่นเองนะครับไปลุยกันเลย ตื้อดื้อปุ๊บกระโจน นะครับเริ่มมานะครับเราก็จะได้ เห็น รอบๆนะครับนี่คือสภาพของ สถานที่ในการ PVP นะครับเราก็จะมารีวิวให้ครบจุดเลยนะครับสำหรับจุดนี้นะครับเป็นจุด สปาวนะครับเมื่อทุกคนตายจากการ PVP ก็จะขึ้นมาตรงนี้แหละครับผมนะฮะแล้วก็ กระโดดลงไปทำไม <laughs> ไม่เข้าใจเขาเลยนะครับว่าทำไมต้องกระโดดนะครับนะเริ่มต้นนะครับเขาจะให้กล่องมานะครับเป็นกล่องอุปกรณ์นั่นเองนะครับแล้วก็2เป็นเกี่ยวกับการ คราฟนั่นเองนะครับเป็น purchase more kit นั่นเองนะครับเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคล้ายๆเป็นการซื้อนะครับซึ่งตังเนี่ยเราจะได้จากการ คิวนั่นเองนะครับคิว1ครั้งได้ประมาณ10เหรียญมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ข้องอะไรครับผมนะเดี๋ยว เจอส่วนอันนี้นี่อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าใช้ยังไงนะครับ ใครรู้ก็เมนไว้ใต้คลิปได้นะครับผมไม่กัดนะจ๊ะ <laughs> เราเป็นคน friendly นะครับซึ่งปกตินะครับคนที่เข้ามาเล่นใหม่นะครับในเซิร์ฟ MC Cosmo นะครับเมื่อมาเล่นคิด PVP นะครับ ก็จะได้กล่องที่9นะครับเนี่ยกล่องที่9เป็นเกี่ยวกับการสุ่มนะครับสุ่มอุปกรณ์3ชิ้นก่อนเอ้ย2ชิ้น 2-3 ชิ้นเนี่ยแหละครับประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งผมก็ได้สุ่มมาแล้วนะครับก็ได้เป็นดาบนะครับใช้สำหรับ PVP นะครับเป็นชุดพื้นฐานนะครับ แต่แข็งแรงส่วนนี้นะครับเป็นแท้งนะครับสายแท้งซึ่งใครที่อยากเล่นสายแท้งก็เลือกเอานะครับส่วนนี้เป็น สายพระนะครับสายชุบนั่นเองนะฮะ แป๊บนึงเปลี่ยนเป็น first person นะฮะ เราก็จะมาผมนี่ต้องPVP เลยครับผมนะฮะ เมื่อกี้นี่ใครบังอาจเดินตัดหน้ากล้องเอ้ยมาถึงก็เอาเลยเดี๋ยว จะ ไป มันต้องเข้าข้างหลังมันต้องอย่าหนีสิเดี๋ยว เอ้ยโอ้โหจะตายแล้ว ว้ายแกมาเจ้า หาที่หลบแป๊บเดี๋ยวเฮ้ยอย่าตามเข้ามานะเดี๋ยวหาที่หลบเดี๋ยว ที่ไหนนะ KB Super Snow New เข้าไม่ได้ครับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บ มีคนมาจ้องหน้าจ้องตาเราอยู่เนี่ยติดพิษด้วยเดี๋ยวติดพิษด้วย เฮ้ยเดี๋ยวทำไมกระตุกแป๊บนึงนะครับ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับเมื่อกี้เกิดบั๊กขึ้นนะครับไม่สามารถเดินได้ก็เลยต้องถ่ายไหมอาจารย์จ้า PVP กันต่อดีกว่าครับอย่าว่า มันต้องกระโดดเข้าด้านข้างมันต้องแบบ กระหลบแบบดิจิตอลไม่โดน กระเด็นสิอาจารย์ปกระ ไอ้กระดานะจ้าตาย เอาราคาได้เฉยเลยเดี๋ยวแป๊บไป ปั๊บ มาลูกวงแล้ว กระเด็นไปซะกระเด็นไปซะกระเด็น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  สั่งให้กระเด็นโอ๊ย อยากลองเล่นสายวานิลล่าดูนะครับ อู้ สุดยอดอะเดี๋ยวแข็งแกร่งพอสมควรนะครับเป็น spread อันนี้ spread potion potion ไฟอันนี้ไฟเสร็จกูซิเดี๋ยว อย่างนี้มันต้อง อ้าวโดนตัวเอง ปั๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ไอ้สายนี้มันน่าอาจารย์ปจาเล่นสายนี้ดีกว่าครับสายนี้โหดดีนะครับปั๊บนี้มันต้อง วิ่งไปแล้วครับ อ่ะไม่โดนเลย มันต้องเล็งให้โดนว่ะมันถึงจะมี damage นะครับอ้าวแล้วมาลุมมาตุ้มอะไรกันตรงนี้ เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ มัน อ่ะ ห่วย มันต้องเล่นเป็นนี่ครับไป จะตีโดนไหมนะเดี๋ยว โอ้ย อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้กันเหรอ เปลี่ยนเป็น person ยังดีกว่าเยอะเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เข้ามาซีอับ มาให้คิวสักดีๆทำไมมันไม่ตายอ่ะเดี๋ยว ไล่ว่าแพ้พิษตัวเองช่างมันเถอะครับเอานี้ดีกว่าแหมแข็งแกร่งแข็งแกร่งแหม สวัสดีสวัสดี มาร่วมวงแน่จริงอย่าเข้าข้างหลังสิครับเดี๋ยว อุ้ย โอ้ย มาดูสายแทงกันบ้างนะฮะโอ้สายแทงนี้ดาบธรรมดาว่ะแถมเดินช้าด้วยนะครับเพราะว่าชุดหนักนั่นเอง เดี๋ยว ถ้ามีคนตีเจาะเกาะนี่ก็คือจบครับเดี๋ยวนะไอ้อุ้ย มีเกาะก็ มีเกาะก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสาย PVP เหมือนเดิมเนี่ย อ้าวเฉย วิ่งโคตรอืดเลยเดี๋ยว มาให้คิวซะดีๆ ขอคิวได้ไหมครับ นะขอคิว วิ่ง มา ทำไมมันวิ่งแบบ เอาใหม่ครับเป็นสายนี่ดีกว่าสาย PVP รู้สึกว่าตอนเย็นๆนี่คนจะเล่นเยอะนะฮะก็200กว่าคนที่เล่นเซิร์ฟ MC Cosmo นะอาจารย์อย่างนี้มันต้องเข้าไป หายไปไหน เอาบินเฉยโอ้เจ็บ ไอ้ทำอะไรอ่ะแล้วเดี๋ยว ทำไมดาบหาย มันสลับไอ้นี่เดี๋ยว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับนะฮะ รู้สึกว่าเมื่อกี้มันจะสลับไอ้นี่ว่ะครับ <laughs> มันจะสลับอุปกรณ์นะครับทำให้เราไขว้เขวในการเปลี่ยนอุปกรณ์ นะครับ มันต้องมารุมมาตุ้มครับเกมแบบนี้นี่มันต้องมาเป็นกลุ่มๆนะฮะจะรู้สึกมันมากนะเวลาตีเพื่อนตัวเองนะครับ ตายเพราะติดผิดใช่ไหมเมื่อกี้เห็นเก่งเว้ย เดี๋ยว ลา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 เดี๋ยวมันต้องมารุมมาตุ้ม ทำไมชอบมารุมเราคนเดียวไม่เข้าใจอ่ะฮะ อ่ะโอ้โหติด เกิดใหม่เลย จัดจับปัดจับปัดครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวต้องดูดีว่าได้ตังค์เท่าไหร่โอ้โหกระเด็น อ้าว เราก็หลุมตีโอ๊ย ไม่เล่นแม่งเลย เอาเป็นว่า เป็นอะไรที่สนุกมากนะครับก็ใครที่อยากเล่นก็เดี๋ยว เข้ามาเล่นก็ได้นะครับเดี๋ยว มันเสียงดังเข้าใจไหมนะฮะจุดพลุกันทำไมโอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยว <laughs> จะดูติดที่เท้าเดี๋ยว เอาแล้วก็เจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับ See you again later บ๊ายบาย เจอกันนะ